โอ้ยโกรธสิโกรธเอ่อเรื่องอย่างนี้หนิงว่าใครเจอก็ก็โกรธอ่ะมันมันเป็นอะไรที่แบบโห คือเราเองเราเจอข่าว fake news แบบเดี๋ยวตายบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างอย่างเงี้ยคือมันก็เรื่องธรรมดาเนอะในวงการบันเทิงแต่ แต่นี่มันเป็น fake news ที่ที่กับเด็กอะแล้วมันเป็นเรื่องที่โอ้โห มัน sensitive มากพอสมควรเหมือนกัน คือ เราเข้าใจนะว่าเป็น fake news แต่ว่าเชื่อไหมว่าไปตามอ่านคอมเมนต์อะบางคอมเมนต์อะมีหลงเชื่อซึ่งแบบอันเนี้ยมันมันคือสุดแล้วอะมัน ไม่รู้จะพูดยังไงสิ่งที่เราทำได้คือเราก็ต้องสอนให้ลูกเรา รับมือกับมันแล้วก็แล้วก็อยู่กับความเป็นจริงในมุมของหนิงหนิงสอนลูกอีกมุมนึงเลยนะหนิงบอกลูกว่าหนิงทำให้มันเป็นเรื่องเบาๆหนิงไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับณิรินเลยหนิงบอกว่าจริงๆเนี่ยคนในวงการบันเทิงโดนเยอะมากแล้วตอนนี้มันก็เริ่มแบบเล่นลามมาถึงเด็กแต่จำไว้นะบนโลกโซเชียลแบบเนี้ยมันสอนให้เรารู้ว่าเราอ่ะต้องดูแลตัวเราเองให้ดีแล้วก็ต่อจะให้เป็นคนดังหรือคนไม่ดังมันสามารถดังข้ามคืนได้กับเรื่องแย่ๆก็มีเนี่ยแหละมันคือสิ่งหนึ่งที่ที่จะต้องเป็นการที่เอาความโหดร้ายของโซเชียลมา turn เป็นการที่ว่าเราต้องดูแลตัวเองแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนที่เขาตามเราหนิงก็จะพยายามสอนเขาในมุมนี้มากกว่า